อะไรวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะ มันตายง่ายเกินไปป่ะวะเนี่ย ตายง่ายเกินไปใช่ไหม อึบ ฮึบ ฮึบเยอะเยอะโอเคเรียบร้อย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oatsurvival นะฮะวันนี้นะฮะพี่โอ๊ตจะมาเล่นเกม Roblox ฮะใน map ที่มีชื่อว่า Escape The Shipyard Obby นะฮะ Escape ก็คือหลบหนีนะฮะ Shipyard ก็คืออู่ต่อเรือนะครับผมหรือถ้าเรือนั่นเองนะฮะ ส่วน Obby ก็คือ Obby นะฮะ Escape The Shipyard Obby เราก็เป็นหลบหนีจากอู่ต่อเรือนะครับยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะว่าพี่จะหลบหนีจากที่นี่ไปได้ไหมนะครับ โอเคไงถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ไปกันเลย อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ก็คือแบบว่า พนักงานในเรือนะโอเคครับอย่าไปสนใจเลยไปกันเลยดีกว่าฮะ ปึ๊บเอาเฮ้ยตัวค้าง อะไรเฮ้ยอะไรประตูว่าประตูมันปิดเหรอไม่ใช่ เอาอะไรมันขึ้นมาเฮ้ย มันปิดแล้ว เอาขึ้นมาอย่างนี้แล้วยังไงอะครับ แล้วก็ไปกันต่อเลยครับเสร็จตอนนี้ปุ๊บ The Captain กัปตัน has gone กัปตันอเมริกาไปแล้วได้ ปึ๊บโอเคครับ set point Press the button โปรดกด the to spawn boat เรือพวกเราจะสามารถไปยัง เกาะ island ได้ไปยังเกาะได้โอเค แล้วไปยังไงอ๋อกดเงี้ยกดปุ่มเงี้ยอ๋อกระโดดเหยียบนะ นี่ครับก็จะมีเรือขึ้นมาแบบนี้นะครับผม อ้าวเฮ้ยเรือมันหนีเราไปแล้วอ่ะ โอ้ยทำไม ต้องรอกดเรืออีกรอบนึงนะฮะ เป็นการรอ FC ไปในตัวนะฮะ รอน้องไปในตัวอีกรอบหนึ่งได้ไหม ปึ๊บโอเคฮะเรือมาครับ นี่เราขึ้นอยู่บนนี้ฮะเราขึ้นมาชมวิวข้างบนนะฮะ โหวิวสวยงามมากเลยฮะ วู้ สวยงามชิงชิงกับเบอร์ ว่าแต่เรือมันไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ไปไหนอะเรือ โอ้โหดูเรือด้วยเรือวิ่งถอยหลังด้วยโอ้โหเป็นไง วิ่งแบบเฉียงๆด้วยอย่างเท่เลย เอาเฮ้ยเรือล่ม โอ้ย เอาไม่เรือล่มได้ไงวะเนี่ยโอ้ยงง เรือมาล่มเฉย เอาไม่เลยครับ ปึ๊บโอเคฮะเรือมา อ๋อพอไปถึงท่าตรงนั้นต้องรีบกระโดดนะก่อนที่เรือมันจะล่มนะทุกคน ไป let's go เราต้องมาอยู่ข้างหลังนะรู้สึกเราจะได้กระโดดไปง่ายๆเกือบร่วง อ๋อเรือมันวิ่งไม่ปกตินะฮะดูเดี๋ยวมันจะวิ่งถอยหลังนะ อ๋อมันไม่วิ่งถอยหลังอะไรเนี่ยคือนี่วิ่งหน้าละ ตลกมากเลย อ๋อจะทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย เฮ้ยโอเค ทัน ปุ๊บโอเคแคป set point แล้วไปกันเลย ต้องแบบนี้นี่เอง อันนี้ก็คือห่วงยางนะแต่ไม่ห่วงใยนะ ห่วงยางก็มีรูห่วงยัวรู้ยางมีกระโดดครับแล้ว ปึ๊บโอเคฮะ set point เลยระวังนะอะไรที่มัน วางกั้นไว้ไม่ให้เหยียบก็อย่าไปทะลึ่งเหยียบนะฮะมันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะผม มันอาจจะบ้องเท่งได้นะ อันนี้คือเป็ดเอ้ย คือเขียวโดนสารพิษตาย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กระโดดสูงๆหน่อยดิโอ้ยโดดเตี้ยจริงๆน้องเต้นเยาะเย้ยหรอ เอาใหม่เอาใหม่ ผมไม่ตั้งใจกระโดดละ เฮ้ย ต้องไปถึงแบบประมาณขอบๆใช่ไหมมันถึงกระโดดได้แบบถึงนะครับผม อันนี้ I'm the Flash แล้วชัวร์ปึ๊บมันไง I'm the Flash เว้ยอุ้ยเร็วมาก เอ้ยเกือบปึ๊บผ่านไปแบบชิวๆนะ ปึ๊บโอเคฮะแล้วยังไงต่อโอเคตามเส้นทางนะฮะตามห่วงยางไปเลยนะครับ ปึ๊บ รอ ใจะเย็นๆไม่ต้องรีบร้อน รอให้อะไรวะเนี่ยมันพ่นอะไรเอ้ยสารพิษโอ้ยมันพ่นเร็วมากเลยอะ เป็นไปได้อย่างไรนะครับงงมากเลยอะพ่นเร็วไอ้อีกแล้ว โอ้ย เหมือนพ่นแบบจังหวะไม่เท่ากันเนี่ยแบบปิ๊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 บปั๊บ โอเค เฮ้ยดูดิโคตรเร็วเลยอะ ถึงต้องกระโดดข้ามเหรอ What the เฮ้ย บทจะเร็วก็เร็วนะตลกมากเลย โอเคทางนี้ปึ๊บปึ๊บ บ่อน้ำพุร้อนออนเซ็น เนี่ยจะเอาทุกด่านเลยวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเนี่ยไม่ professional เลยวันนี้ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่ ดีๆละ มันโดดง่ายจังวะ มันโดดง่ายจังวะ เฮ้ยเนี่ยนิดเดียวนิดคืออะไรอ่ะ แค่เดินไปใกล้ๆก็เรียบร้อยแล้วตายแล้วงงมากเลย เรียบร้อย คือมันอะไรวะ ขึ้นแล้วผมขึ้นแล้วผมเอาจริงแล้ว นี่เอาจริงแล้วเอา <laughs> พอเล่นแบบมั่วๆได้เล่นจริงจังไม่ได้ One of this dog Will lead โอเคจะนำคุณไปนำไปไหน นำไปตายตลก ฮะ ต้องมาตรงนี้ใหม่เลยโอ้โหยิ่งกระโดดยากๆอยู่ ปึ๊บโอเค ก็ไม่ยากถ้าเกิดเราเข้าใจนะ อ๋อนี่มาทางนี้ โอ้แล้วไม่มี set point ให้เลย เอ้าไปทางไหนอะ อ๋อประตูนี้เหรอ เห็นคนไม่มาประตูนี้ประตูนี้แก๊ป ชิบจะบอกเฮ้ยไปดูหน่อยดูดิ ฟึบโอเคฮะ set point ฮะ ย่าเฮ้ย เอ้าเฮ้ยน้องใช้วิชาตัวเบาลอยได้ทุกคน ดู สุดยอด เฮ้ยเอาต้องกระโดดข้ามไปอันนู้นโอ้ย งามไส้เอ้ย รอแป๊บนึง ยาฮูโอเค ยาฮูไป Find the button หา อะไรว่าปุ่มกดโอเค Open up เพื่อเปิดสะพานเพื่อเข้าไปสู่ other side โอเคนี่ other side ข้างๆอย่างเงี้ย ปึ๊บนี่จะมีสะพานขึ้นมาให้นะแล้วเราก็ไปได้นะ ไปยังไงเนี่ย ไปยังไงวะ งงมากเลยกดเปิดไปแล้วนะอ้อเนี่ยโอเคเราไม่ต้องเดินกลับไปนะเราแบบเราตายกลับไปเท่ดีฮะ เพราะเราคือเฟียวนะเราเฟียวจัดประหลาดบอก ฟึบโอเคฮะ set point ไปเลย อะไรวะเนี่ยโอ้ยอะไรวะ มันตายง่ายเกินไปป่ะวะเนี่ย ตายง่ายเกินไปใช่ไหม อึ๊บ ฮึบ ฮึบเยอะเยอะโอเคเรียบร้อย เป็ดจะมามองหน้าน่ะหาเรื่องหรือเปล่าเป็ด ปึ๊บปึ๊บ ทำไมวันนี้นะไงต่อชีวิตเอาลงไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฟึบ เฮ้ย โอ้ยมันวิ่งเร็วมันก็ไม่บอก โอเค แอมเดอะแฟตนะพร้อมยังทุน พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ฮึบฮึบ โย่เฮ้ยลงบ่อ The Fat นั่นไงน้องก็บอกว่า The Fat เลยลงบ่อเลยทีเดียว จะไปลงบ่อทำไมวะ จะเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยอะไรวะ นี่ The Fat ตัวปลอมอันนี้ The Fat ตัวปลอมเข้าสิงนะไม่ใช่ The Fat ตัวจริงนะ ตัวจริงมันจะไม่เป็นอย่างนี้ทุกคน ว่าตัวจริงมันจะกากแบบนี้ ทำไม ดีๆแล้วดีแล้วปึ๊บปึ๊บ ตึงตึงตึงตึ๊ด ตึงตึงตึ๊ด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 โอเคฮะ มาได้สบายอ่ะน้องเป็นอะไรตาย งงไอ้นกโอ้ย จะตายเป็นทุกด่านเลยใช่ไหมเนี่ย เอ้ย งามไส้ดีจริงๆ เอ้ยต้องรอนกไว้ก่อนโอเคไปไปไป เฮ้ย โอ้ต้องรอไปทีละอันต้องเอ้ยไปทีละตัวไม่ใช่ทีละอันทำไม ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ปึ๊บโอเค อ่ะ เอ้ยอ่ะอะไรวะ ฮะดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ อันนี้คือมันอยู่อันนี้ อ๋อแล้วอยู่บนสีขาวๆโอเค เออ โอเค โอเค โอเคนี่เลยนี่เลยแล้วไงต่อชีวิต อ๋อเดินไปอย่างงี้อ่ะ โอ้เสียวเสียว นี่เราคน professional ฮะเราจะไม่ยอมร่วงฮะ คนอื่นร่วงเราไม่ร่วงนะ เอ้ยไม่เหลือเลยโอ้ยเกือบและเกือบจะถึงอยู่แล้ว เอาใหม่เลย ตึ๊บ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  ตึ๊บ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  เอ้ยนิดเดียวเว้ยเดียวเว้ย เย้ ถึงแล้วครับ เอ้ยโอ้โห จะตายทุกด่านจริงว่ะวันนี้ วันแห่งการเดทสมอลเท่ง ทำไม โอเค save point ไปปึ๊บที่สำคัญคือห้ามลืม save point นะฮะ เฮ้ย อ้าว ก็โดนเหยียบบนนั้นก็ได้เหรอ โอ้โหทำไมน้องเขาฉลาดจังวะ โอเค พอดีพี่โง่อะไม่ใช่ละ นี่เข้ามารูนี่ปึ๊บ นี่ อะไรเนี่ย ไฟหา find the key หากุญแจเพื่อมาเปิดประตูนี้โอเคครับ นี่ไงกุญแจ ได้แล้วนะกุญแจ เปิดกันเลยปึ๊บโอเคเข้ามาแล้ว ปึ๊บโอเคครับ save point อะไรวะเนี่ย look like ดูเหมือนว่า something บางสิ่งบางอย่าง suspicious a bunch of art นั่นแหละตายไป อึบ จึ๊บ เยอะ เยอะ โอเคครับชนะแล้วครับผม ปึ๊บ save point สุดท้ายนะฮะโอเคครับ อันนี้คือ speed นะวิ่งเร็วนะอันนี้คือ jump มันโดดสูงโอ้สูงจัดประหลัดบอก โอเครีบตัดจบดีกว่าก่อนที่เราจะทะลุไปอีกด่านนึงนะ โอเคครับก็ผ่านไปแล้วนะกับด่านที่มีชื่อว่า Escape the Shipyard Obby นะหลบหนีจากอู่ต่อเรือนะครับผม โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะมีอะไรกดไปให้หมดเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ พี่โอ๊ต Survivor ก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เลยระวังนะอะไรที่มัน วางกั้นไว้ไม่ให้เหยียบก็อย่าไปทะลึ่งเหยียบนะฮะมันจะไม่ดีต่อสุขภาพนะฮะผม อาจจะบ้องเท่งได้นะ อันนี้เปลี่ยนเอ้ย